สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก็ ต่อ EP กันมาเลยนะครับ จากคลิป ก่อนนะครับ ตอนแรกอะ ว่าจะไม่ทำ นะครับ ว่าจะไปใส่ในคลิปก่อน แต่ก็แยกออกมาดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพามาดูรถนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว สปอร์ตขับ 2 กับสปอร์ตขับ 4 ในตัว โมเดล 2025 นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ และอยากดูคลิปเทียบก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่วันนี้จะมาให้ดูกันระหว่างขับ 2 กับขับ 4 นะครับ ขับ 2 กับขับ 4 เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ใช้คำว่ามันเหมือนกันแทบหมดเลยนะ 90 95% ไหม 95% แหละ นะครับ มันก็ต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อนนั่นแหละครับ แต่ก็เดี๋ยวไหนๆมันมีโอกาสนานๆทีมันจะอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ทำมาเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วครับ นี่นะครับ ก็วันนี้พามาชมนะครับ New Ford Ranger Sport นะครับ Sport ก็มีจำหน่ายขับ 2 ขับ 4 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ เป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ Ford สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเราเองนะ ที่หัวเกียร์ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายตัวขับ 2 อันไหนอ๋อ นี่สีเทาขับ 2 นะ 999,000 บาท อันนี้คือราคาปกติไม่รวมโปรโมชั่นนะ ส่วนคันนี้ 1,89,000 บาท พูดง่ายๆมีส่วนต่างอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับ รถทั้ง 2 คันเป็นตัวโมเดล 2025 นะครับ ก็ด้านหน้าเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เหมือนกันเลยเนาะ กระจังหน้านะครับ เนี่ยกระจังหน้าเทากาไฟรังผึ้งเป็นพิกเซลนะ เป็นไอช่องระบายความร้อนเนี่ยเป็นพิกเซลสี่เหลี่ยมๆดำๆ โลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะครับ คลิปนี้ไปเร็วหน่อยนะครับ ก็กันชนนะครับ เป็นตัว H ฮ่องกงสีเทา ชายกันชนสีเงินแบบยาวนะครับ มีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นสปอร์ต ระบบก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกเป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ โช้คเป็นโช้ค monotube นะครับ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะครับนี่ยางก็สเปคนี่แหละ 255 65 R18 บันไดเป็นบันไดสีดำนะครับกระจกมองข้างเป็นตัวครอบเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับมือเปิดนะครับก็เป็นระบบ smart key ก็มีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ย touch ล็อกรถกับมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับตัวนี้เป็นสีเทากาไฟเนาะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับ ของเราเป็น Euro Five แต่ไม่ต้องเติม AdBlue นะ Ranger ไม่ได้ต้องเติม AdBlue นะครับยกเว้น Raptor นะครับด้านหลังเป็น drum อย่างนี้นะเห็นไหมเป็นตัวเบรกเป็น drum เนาะ ด้านหลัง นะครับก็มีไฟเบรกดวงที่3มีกล้องฝังที่โลโก้ นะครับแล้วก็กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟ นะไฟท้ายเป็น LED แบบ half ก็คือเป็นตัว C ข้างบน นะครับเนี่ยเป็นที่เป็นตัว C แบบนี้ เนาะ เนี่ยตัว C ไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้ ล้ออะไหล่เป็นกระทะ17นะครับนี่เหมือนกัน เดี๋ยวดูภายในก็ดูจากคันเดียวก็ได้นะครับพวก liner ยังไม่มีมาแต่มันก็ต้องติดอยู่แล้วนะพวกนี้ ภายในนะครับเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนัง มีแอร์หลังนะครับมีตัว 12 โวลต์ 180 วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่นะครับภายในด้านหลังเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราพามาดูตัวขับ 2 ก่อน นี่เบาะคนขับปรับ6ทิศทาง นะครับมีขึ้นลงผู้โดยสารเนี่ยปรับ4จะไม่มีขึ้นลงตัวนี้นะครับ เป็นหนัง นะครับเป็นพลาสติกเป็นหนังเป็นพลาสติกเป็นหนังนะครับแล้วก็มีชุดควบคุมเนาะ พวงมาลัยนะครับเป็นตัวใหม่ 2025 นิ่มมากนะครับผมชอบ feel สัมผัสมันมากเลยนะครับ ปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็มีควบคุมความเร็วกับจำกัดความเร็วนะครับหรือว่า cruise control หรือไอตัว limit speed อะเนาะ เป็น push start ที่วางแก้วเดิมๆไม่มีมานะครับ ชุดควบคุมไฟนะครับตัวนี้ไว้ปรับสูงต่ำตอนเราบรรทุกหนักๆกันเนาะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเปิดก็ได้ ดื้อจริงๆนะครับ จอ8นิ้วนะครับจอ8นิ้ว กระจกมองหลังตัดแสงมีช่องเสียบ USB นะครับเก๊ะเป็น ด้านล่างตัวเดียวจอกลาง10นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับรองรับ Ford Pass ก็ใช้งานได้ทั้งหมดเนาะรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนี่มีมา แอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge USB Type A Type C มี Auto Start Stop ที่เป็น Euro 5นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ เกียร์เป็นอย่างนี้ เหมือนกันนะทั้งขับ2ขับ4เกียร์เป็นอย่างนี้6 speed เล่น manual ได้เบรกมือเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูความแตกต่างที่ไล่มาทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูในตัวขับ4ด้วยนะครับความแตกต่างกันเนี่ยก็คือพวก drive mode นะครับ drive mode เนี่ยตัวขับ2เนี่ยจะมีแค่นี้เองโหมดปกติประหยัด นะครับอ๋อผมไม่ได้เคลียร์หน้าไว้ โอเคนะครับ เนี่ย โหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับตัวขับ2จะมีด้วยกันทั้งหมด4โหมดเนาะ จุดที่แต่ละโหมดมันเหมือนกันแหละตอนเราเข้าโหมดประหยัดนะครับ ตัวขับ4ขับ2ก็จะเหมือนกันก็คือเขาจะไปสั่งนะครับเรื่องของตัวคันเร่งนะครับให้ตัวคันเร่งเนี่ยมันเหยียบไม่ค่อยได้ เร่งแซง ไม่ค่อยได้ก็คือพูดง่าย kick down แล้วมันไม่ค่อยมาครับมันจะตื้อๆแต่เขาไม่ได้จำกัดความเร็วนะเนี่ยครับก็เนี่ยตัวนี้เหมือนกันลากพ่วงนะครับตัวขับ2ขับ4ก็คือเหมือนกันนะครับเน้นให้เราขับรถนะครับคันเร่งเนี่ยเหยียบได้แบบ เหยียบดีนะครับอ่ะเหยียบได้ดีแล้วก็ ลากรอบมันจะจัดนะครับไว้สำหรับแบบต้องการกำลังในการออกตัวนะครับ ไอ้สองโหมดเนี้ยนะครับ โหมดปกติ นะเอาใหม่เนี่ยโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะครับในการเข้าขับ2ขับ4เหมือนกันเลยนะครับ สั่งกล่องสั่งเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าไอสิ่งที่ต่างนะครับสิ่งที่ต่างจริงๆนะครับมันจะเริ่มมาที่โหมดนี้ครับ โหมดถนนลื่นนะครับด้วยความที่มันเป็นแค่ขับ2อะครับใช่ปะ ระบบมันก็ไปสั่งแค่ให้คันเร่งมันเหยียบไม่ค่อยไปเหมือนอารมณ์เหมือนโหมดประหยัดนะครับก็คือคันเร่งจะแข็งๆหน่อยตื้อๆหน่อยก็คือจะเหยียบรถแล้วจะไม่ค่อย ปูดปาดเพราะเขากลัวเพื่ออะไรหนึ่งตอนฝนตกเราเข้าโหมดนี้แล้วถ้าเราขับเร็วเหยียบเร่งได้ดีๆมันอาจจะมีการสลิปหรือรถจะปัดจะหมุนได้นะครับตัวกล่องเขาก็จะมาสั่งเรื่องของตัวคันเร่งให้เหยียบนะครับแล้วก็ไปควบคุมเรื่องของคงเป็น ESP อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันทำงานจับมากขึ้นทำให้มันดีขึ้นให้มัน ขับง่ายในสถานการณ์ที่มันเกิดนะครับในการขับขี่เนาะ นี่คือตัวขับ2จะมี4โหมดนี้นะครับพาไปดูขับ4พาไปดูขับ4หลักๆเลย ขับ4เนี่ยมีโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด6โหมดนะครับจะต่างกันไอ้เมื่อกี้มี4โหมดใช่ไหม มี4โหมดไอ้นี่มี6โหมด สตาร์ทไม่ติด <laughs> เอาเคลียร์ก่อน เห็นปะ อันนี้นะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องโหมดกันต่อเนาะขออนุญาตกลับมาตรงนี้ก่อนเห็นไหมเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันปุ่มในการจิ้มมันจะไม่เหมือนกัน ตอนมาเป็นขับ4อะครับ ของเราเป็น part time นะก็คือเลือกได้ครับ2 high 4 high 4 low นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วมันจะหมุนโหมดการขับขี่เห็นปะ ของเรามันจะเป็น6โหมด เห็นไหมปุ่มไม่เหมือนกันแล้วตัวนี้มันจะเป็น6โหมด เอาแค่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่โหมดฝน ใช่ไหมครับดูนะโหมดฝนเห็นปะตอนเป็นขับ4มันเข้า4 high เลย นั่นเท่ากับว่ามันมีการกระจายกำลังของล้อไปเป็นขับ4แล้ว นะครับนี่เพราะมันเป็นรถขับ4ไง แล้วก็ นี่ มีโหมด โคลนล่องนะครับโหมดทรายเห็นไหมตอนเข้าโหมดปุ๊บมันก็ไปจับ diff lock เพราะตัว diff lock เนี่ยของ Ford จะมีเฉพาะขับ4นะครับนี่ หรือว่าอยู่ในพวกกลุ่มโหมดออฟโรดเนี่ยพวก diff lock เนี่ยจะมีอยู่ในเฉพาะโหมดขับ4นะครับนี่มีอยู่ในขับ4ควบคุมความเร็วลงเขามีอยู่ในเฉพาะขับ4นะครับนี่เขาจะมีอยู่เฉพาะในขับ4อย่างเดียวขับ2ไม่มีนะครับแล้วก็เรื่องของ pitch and roll มุมต่ายมุมเอียงองศาจะมีอยู่ในเฉพาะขับ4นะครับนี่เห็นปะอย่างนั้นขับ4ขับ2ต่างกันแล้ว นะครับไม่ต่างกันที่อะไรแอร์แบ็กทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนนะครับระบบขับเคลื่อน4กับ6โหมดนะครับและไอ้นี่มีควบคุมความเร็วลงเขาด้วยซึ่งขับ2ไม่มีไอ้นี่มี diff lock ด้วยซึ่งขับ2ไม่มีนะครับมันก็จะมีความต่างกันเห็นปะ นี่นิดๆหน่อยๆใน 90,000 บางทีต้องดูนะ 90,000 สำหรับบางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นนะครับ เนี่ยหมุนโหมดได้ จะไปปีนหินปีนอะไรก็ได้ครับเนี่ยทุกโหมดมันก็จะเปลี่ยนกันขับไปเห็นไหมใส่ diff lock ปิด ESP TCS อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือความต่างระหว่างขับ2กับขับ4เนาะเห็นปะหลักๆเลยแค่โหมดฝนก็ต่างกันแล้วแล้วขับ4มันก็เปลี่ยนเป็น4 high ไอ้ขับ2ก็ไม่มีก็ปัดลงอย่างเดียวนะครับก็นี่นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับให้มาดูข้อเปรียบเทียบก็ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับระหว่างการเปรียบเทียบสปอร์ตขับ4กับ Stormtrak ขับ4ครับที่ทุกคนรอคอยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ